สิบหก กันยาถึง หนึ่ง ตุลาต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้พบเนื้อคู่โอ้โห ดวงชะตาความรักสดใสซาบซ่ามีโอกาสเหลือเกินว่าฟ้าจะส่งคนที่ควรค่ามารักคุณมีโอกาสเลยว่า ฟ้าจะส่งคนมารักคุณนะดวงชะตาดีโดยเฉพาะในเรื่องของความรักโดดเด่นมากๆคนที่เกิดในวันจันทร์เตรียมตัวให้ดีสิบหก กันยาถึง หนึ่ง ตุลานี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่โอ้โห ดวงชะตาฟ้าเปิดฟ้าจะส่งเนื้อคู่มาให้แล้วฟ้าจะดลบันดาลเสกสรรนะทำให้คุณได้สุขสันต์ได้มีความรักที่สดใสสวยงามก็คราวนี้มีโอกาสได้เจอคู่คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานั่นแหละนะมีโอกาสว่าจะได้เจอกันในช่วง สิบหก กันยาถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้โอ้โห ต้องบอกเลยเป็นคู่ทรัพย์คู่สินนะเป็นคู่ที่จะพากันรวยพากันเฮงพากันปังมีโอกาสถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีโอกาสว่าจะได้เจอความรักที่สุขสำเร็จมีโอกาสว่าจะได้เสร็จสมอารมณ์หมายมีโอกาสว่าความรักนี้จะเป็นความรักชั่วฟ้าดินมาลายมีโอกาสว่าจะได้เจอคนที่ตามหากันมานานแสนนานแล้วก็ หากันจนเจอ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตาคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทองคู่ที่พากันปังคู่ที่พากันเฮงคู่ที่พากันรวยอย่างแน่นอนนะ ใครนะคุณนายอย่าเพิ่งนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ